สวัสดีนะครับ อู่โนนดินแดงเซอร์วิสนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับ ฝาหม้อน้ำ นาวาร่านะครับ เห็นว่านะหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ นะ เหมือนกันมาก บางคนถ้าไม่สังเกตนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับอ่าดูดีๆนะครับ ตัวนี้ นะฮะจะไม่มี คู่มือต่างๆ เหมือนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีเกี่ยวกับ การเติมน้ำนะครับ มีคู่มือการใช้ เราจะมาเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ถ้าใส่ผิดเครื่องพังนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีวาล์วแรงดันนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม ตัวนี้ไม่มีวาล์วแรงดันนะครับ บางคนไม่รู้ เฮ้ยวาล์วแรงดัน มันต้องใส่หม้อน้ำสิ ใช่ไหมครับ นะฮะ นี่มันเป็นหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ วาล์วแรงดันมันต้องอยู่ตรงหม้อน้ำอ่าคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ ในทั่วไป อันนี้เป็นหม้อพัก อ่าหม้อพักเป็นพลาสติกมันก็ต้องใส่ฝาธรรมดาเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผิดนะครับ ผิด นะครับ อ่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับแรงดันในตัวนะครับ เหมือนพวกวีโก้นะครับวีโก้หรือว่าเครื่อง อ่ารถเก๋งบางรุ่นรถยนต์ยุโรปนะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวเติมน้ำนะครับ แล้วก็ปิดให้ตายเลย อ่าน้ำน้ำมันจะไหลเข้ามาอยู่หม้อพักนี่เองครับ อัตโนมัติมันจะย้อนไปย้อนมานะครับ อย่าใส่ผิดนะครับ ดูให้ดีๆ ตัวนี้ไม่มีสปริงนะครับ อ่าใส่ไป ตัวนี้นะครับมีสปริงนะครับ ปรับแรงดัน นะฮะ ใส่อย่างนี้นะครับ อย่าใส่กลับกันเด็ดขาดนะครับ เครื่องพังนะครับ ขอบคุณมากครับผมกับอีกหนึ่งคลิปความรู้นะครับสำหรับรถยนต์นาวาร่านะครับ รุ่นฝาปิดหม้อน้ำที่คล้ายๆกันนะครับ ขอบคุณครับ